วันนี้นะครับก็จะเป็นการสละใบของเจ้าต้นโอเกะนะครับ ซึ่งเป็นใบเก่าดึงออกมาเลยนะครับ พอดึงออกมาปุ๊บปรากฏว่า เขามีตุ่มหน่อด้วยครับผม นี่นะครับ แสดงว่า ตุ่มหน่อของเขาจะอยู่ตามซอกใบเก่าๆของเขานี่เองนะครับ สำหรับฝั่งนี้นะครับ ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่ผมจะต้องดึงใบออกมานะครับ นี่นะครับ ดึงออกมาแล้วนะครับ นี่ นั่นไง ปรากฏว่ามีอะไรครับทุกคน มีหน่อออกมาอีกแล้วครับท่าน แสดงว่าในแต่ละกาบใบของเขานะครับ เขาก็จะมีตาหน่อนะครับ ที่อยู่บริเวณ กาบใบของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เลี้ยงโอกินาวานะครับสำหรับใบเก่าๆที่อยู่ข้างล่างนะครับ ไม่ต้องไปเสียดายครับทุกคนเห็นไหมอย่างหน่อนี้เขาก็แทงมาเป็นเผือกเลยนะครับ ทุกคนเนี่ยเดี๋ยว Art ก็จะตัดใบนี้ออกนะครับ เพื่อให้เขานะครับงอกรากออกมานะครับ ในแต่ละหน่อของเขาเองนะครับ จะบอกว่าต้นนี้นะครับเลี้ยงประมาณไม่ถึง3 เดือนนะครับ ทุกคน ปรากฏว่าเราได้หน่อมา อันนี้ก็หน่อแทงเองมาแล้วนะครับ1หน่อ นูนอีก2หน่อ กับ ที่ดึงมาเมื่อกี้นะครับ ที่ดึงใบออกมาเมื่อกี้ตาหน่อนะครับ3หน่อ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับทุกคน4หน่อ นะครับ แล้วก็รวมกับหน่อเผือกใบเผือกอันนี้นะครับ เป็น5หน่อแล้วนะครับทุกคน อันนี้ก็ เป็นวิธีการเร่งนะครับ เร่งให้เขาแทงหน่อมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เราก็ดึงออกเลยนะครับสำหรับใบเก่าๆนะครับ ใบเก่าๆของเขาแบบนี้นะครับ ทุกคนดึงออกมาเลยนะครับ แล้วเขาก็จะได้แทงหน่อออกมานะครับ สำหรับคนไหนที่อยากที่จะขยายพันธุ์เจ้าต้นโอกินาวาให้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ก็ให้ดึงใบเก่าๆที่อยู่ข้างล่างออกนะครับ เขาก็จะได้แทง หน่อมาให้เรานะครับ นะครับ อันนี้สำหรับเจ้าต้นโอกินาวา Silver Variegated นะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นใหญ่พอสมควรนะครับทุกคน นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็มารอชมเจ้า ลูกเล็กๆของเขานะครับเฝ้ารอความเจริญเติบโตนะครับ สำหรับเจ้าต้นโอกินาวาต้นนี้นะครับเป็นต้นที่ผมรักที่สุดนะครับเนื่องจาก ผมคิดว่าเราคงจะได้ต้นที่แบบ ลายค่อนข้างสวยนะครับทุกคน นะครับถึงแม้ว่าลูก ของเขาอันนี้จะมีเผือกเนาะแต่ว่า ลายของเขานะครับลงก้านมาแบบสวยมากๆเลยนะครับแล้วเขาก็เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วสำหรับใบของเขาก็แบบ แต่ละใบก็ให้เราลุ้นแบบสวยมากๆเลยนะครับทุกคนในแต่ละลายในแต่ละใบคือไม่ซ้ำกันเลยนะครับ เนี่ยสังเกตดูว่าใบนี้ก็จะเขียวนะครับทุกคนใบนี้ก็จะออกมาเป็นลายทหารลายพรานนะครับ ใบใหม่ของเขาที่กำลังคลี่นะครับก็ออกมาแบบมีเขียวประปรายและอีกฝากฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฮาฟเลยนะครับเป็นสีขาวเห็นไหมครับในแต่ละใบคือไม่หลุดด่างเลยนะครับสำหรับเจ้าต้นโอกินาวาต้นนี้นะครับเป็นต้นที่ผมรักมากเลยนะครับสำหรับใบนี้เห็นไหมถึงว่าไม่ใช่ลายพรานนะครับเขาก็จะมี อยู่ฝั่งหนึ่งแล้วก็ ใบ ฮาฟขาวอีกฝั่งหนึ่งนะครับทุกคนแล้วก็เขาก็เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับตอนนี้ก็พร้อมที่จะ ให้หน่อ มาให้กับเราแล้วนะครับทุกคน วันนี้ก็อัปเดตแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ